ภาษาเขามา
นี่ค่ะ
เจ้า
วันนี้มาให้กำลังใจป้า
ไม่ต้องว่าป้าว่าเบาะหรือว่าป้าเอเบอร์นั้น
สู้ๆต่อไป อ่ะ ป้า
ฮะ
ว่านั่น
พูดหน่อย
ลมหายใจยังไม่สิ้นสุด เราหรือ
จะยอมแพ้
จะยอมแพ้
สู้ต่อไปนะป้า
สู้ต่อไป
กำลังใจ
คนดี ฮะ
วันนี้มาให้กำลังใจ รีบบึงมาจากนาเลยนะ
เดี๋ยว
เออรีบบึง
อันกล้องหนาบริษัทด้วย
เออกล้องนะ
สร้างว่าแถเอ็ดมินคอยก็ได้
ไม่ใช่ นี่วันนี้ก็ให้กำลังมาให้กำลังใจป้านะคะ หลังจากที่ให้กำลังใจ
ก็ให้กำลัง
ตัวเอง มาสักพักหนึ่ง
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ก็
สู้ๆเราไม่ทิ้ง
อ่ะ
แห้งตัวหน่อย
กัน
ที่มาก่อยให้ยังนี่น้ำมากิน
แห้งตัวหน่อย
เอาน้ำมากินบ้าง
น้ำ
กินลงกินลงมันคอยเศร้าไว้ตัวคอยเป็นคน
อืม
น้ำตาคอยเลิก
ท้อได้แต่อย่าถอยนะป้านี่ท้อได้แต่อย่าถอย
ถ้าเรา
ให้กำลังใจเราก็อยู่
ท้อเนี่ยเราคงจะไม่มาถึงตรงนี้ไม่เป็นไรโ
เราก็อยู่ด้วยกัน
อืม
อกาสนี้มันไม่มีมันไม่เหมาะสำหรับเราแล้วก็ รอโอกาสหน้า มันก็ต้องมีให้เราอยู่ไว้ข้างๆ
อืม สู้ๆ
เมื่อก่อนดูเลยวะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเสียงหัวเราะเรายังมี
มาสาดแต่นอกห่วงเขาเลยเนาะ
<laughs> อย่าพาป้าเครียดลุงเครียดแล้วผู้นึงเราอย่าเครียดหลายคน เราอย่าเครียดหลายๆคนนะ
ถ้าลุงเครียดลุงไม่สบายใจแล้วป้าเครียดก็คงไปไหนไม่ได้เพราะนั้นคนหนึ่งก็ต้องยิ้มค่ะทุกคนยิ้มสู้เพื่อวันข้างหน้าค่ะ
เออ อืม
มันต้องมีวันหนึ่งที่เป็นวันของเรา
ใช่ เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเพราะว่า
เรา
เขาเอ่นว่าอีหยังก่ออัน
ทำความดีก็ได้ดีแหละ
อ้อยเขาบอกว่า อุปสรรค มีทุกคนแต่อุปสรรคมีไว้ให้เราเดินข้ามมันไปให้ได้
ใช่ แล้วแต่ของแต่ละคนจะ
จะข้ามแบบไหนเป็นแบบไหน
เล็กหรือใหญ่ สิเลือกกระโดดหรือสิย่างหรือสิคลานหรือสิ
แม น
อันนี้
เพียงแต่ว่าเราไม่ย่อท้อกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจะต้องมีทางออกให้เราค่ะทุกคนแต่เมื่อเช้านี้ก็ปล่อยให้ลุงแกได้พูดบ้างก็แค่นั้นเองว่ามันก็
ปัญหา อืม
นั่นแหละ ป้าก็เลยไม่ห้ามลุงไง
ถ้าแก เพราะว่าบางทีมันก็ให้ออกจากใจบ้างมันจะได้ไม่เครียด
ให้ระบายหน่อย
มันสิบ่กดดันแห้งในใจเล่าน่ะนะ
ให้ระบายหน่อย
โอเคค่ะทุกคน
นี่ เดี๋ยวป้าก็จะเดินทางไป ทำธุระ
ทำธุระ
นะคะ สู่ต่อไป นี่ ป้าก็จะเดินทางไปทำธุระแต่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูน้องเอมินเขาก็ทำงานเหมือนเดิม
น่าจะมันแปลง
นี่
ข้างใน
สี่สาว เขาเอ่นว่า
น้าต่ายก็ FC ก็ให้กำลังใจเยอะนะนี่
สี่สาวอะไรนะเอ็กเลนเจอร์ เอ็กเลนเจอร์อ๋อ
ยอด เยอะมาก
นี่ต้องขอบคุณ
FC ก็ไม่ทิ้ง
นี่ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ไม่ทิ้งป้านะคะ
FC ก็ไม่ทิ้งลุงทิ้งป้า
ออเดอร์ปังๆค่ะ
อืม
น่ะ
มีอะไร
อ๋อมีอะไร
โอ้
มีโน้ตบุ๊ก อ้า
ไว้ใส่เครื่องแน่ เก็บใส่กระเป๋ามันอันนั้นเอ้ยเอาไว้ในเกะก็ได้ เกะ
ออเดอร์ปังๆนะคะ วันนี้ออเดอร์รัว
เอายัง เอาไปไว้ในเกะ
ๆนี่ นี่
ขึ้นรถหนูเดี๋ยวให้ขึ้นรถหนู
วันนี้มี FC มาให้กำลังใจป้าด้วยนะ
ขึ้นไม่ได้หรอกไม่งั้นเป็นลม
ทำไมอ่ะ
จะขึ้นรถตัวเอง
เมาเหรอ
ยังไม่ได้ขึ้นรถ
เกงใหม่ได้ไหมลูก
ยังไม่ได้ขึ้นรถเลยจะอ้วกแล้วเนี่ย
ใส่กางเกงขายาวกลับไปแล้วมันหนาว โอ้โหรองเท้า
ใส่เสื้อแขนยาวหน่อย
แม่ซื้อให้ใหม่น่ะสีเขียวรองเท้าหนูไปไหน
ป้าพาน้ำมนต์ไปหาหมอไหม
พี่โอมอ่ะ
พาน้ำมนต์ไปหาหมอหรือยัง
ยัง
ไม่ได้ไปเลยบ่
นี่ติดผม
ค่อยก็ยุ่งเรื่องตาชาญกับยายสมควรก็เลยไม่ได้ค่อยก็ลืมเลย
เอาไปนุ่งเสื้อแขนยาวเนี่ยมันหนาวเถอะเลย
ไป
ไปผ้าห่มไปให้แบบยาว
ไปเอาเสื้อแขนยาว
ขึ้นรถตู้ ไปไหนแล้ว
ลุงอยู่ในบ้าน
มันยังดูดมันบวมเลย
นี่วันนี้มี FC มาให้กำลังใจป้า
สวัสดีค่ะ
จะจากไหนคะ
มาจากกรมราศี
อ๋อค่ะ
ขอถ่ายรูปน้ำแน่จ้ะ
นี่วันนี้มี FC มาให้กำลังใจ
อันนั้นมาถ่ายรูปไปได้แล้ว เดี๋ยวให้คนถ่ายให้
คนไทยใหม่ก็ได้
คนถ่ายให้ก็ได้
แมนกรมราไสย
ใช่เหรอลูกคน
กาฬสินธุ์นะพี่น้อง
นี่ FC จากกรมราไสยกาฬสินธุ์นะคะ
นะ FC ทักเพิ่นคือบ่เฒ่าว่าซั่น
เออ
เพิ่นบ่เฒ่าแล้วเพิ่นมีของดี
<laughs> ที่พี่สกินจังสิบ่เฒ่า
แม่นครับผมแต่
ผู้หนึ่งอ่อนแอผู้หนึ่งก็อ่อนแอแต่ผู้หนึ่งก็อ่อนแอกับผู้หนึ่งก็เข้มแข็งเป็นธรรมดา
สู้ เฮายังมีลมหายใจ
แม่สู้ทั้งที่สุดแล้วค่ะ
สู้ไปเป็นกำลังใจให้อยู่ไกลกันได้ก็เดี๋ยวส่งใจมาอยู่จ้ะ
ไปทำบุญใจค่ะนี่
ทำบุญนั่นอันปู่น้อยนี่จ้ะ
อ๋อ
วัดปากช่องก็เลยมาเลยค่ะ
เลยมาเลยค่ะ
อ๋อ
ก็อยากเห็นป้าแตนกับลุงพลน่ะก็เลยมาเลย
กันเลยมาสิกลับบ้านกันเลย
ก็เลยว่าจะเฝ้ากลับมาพี่ก่อน
อย่างนี้เพิ่นก็ป้าแตนก่อนเพิ่นเว้ากัน
ไม่เคยได้จ้ะ
สู้
ไม่มีแล้วอยู่อ่ะ อ๋อ นี่ วันที่ มีอุปสรรคในชีวิตนะ อุปสรรคแต่ละอย่างก็คือจะผ่านไปได้ วันนี้
เจอครูนั้นล่ะ
วันนี้ลุง จะไปไหว้ปู่นะคะ วันพ่อเมื่อวานนี้ไม่ได้ไป ให้น้ำมนต์เปลี่ยนรองเท้า มักคักเกือบแต่อันนี้กันว่าเท่าเสื้อก็มีหาด เออบางมนก็เสื้อดีแท้บางมนก็มักเสื้อดีแท้รองเท้า
ไม่หาไปมัน เพราะมันเริ่มแตะแล้วเนี่ย
รองเท้าคู่นี้ไม่ขาดสักทีน้ำมนต์ก็ชอบใส่มาก
เริ่มแตะแล้ว
มื้อนั้นไป เอ้า กันว่าเท่าเสื้ออีแตนเสื้อก็ยังมีอันยังมีทิมอยู่
เธอเลยเนี่ย
อันเราไปคือปู
โอ้ช่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก็ได้ช่องไอ้ เอาเท่านี้ก็ได้ ช่องมาดีกิลี่อ่ะแล้วก็จะไปที่เดินเนี่ยนะ ก็ไม่ได้แกะช่องนั่นเธอช่องกู เพราะเรากุญแจเราหมด
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้วกุญแจน้ำพี่เคย
แล้วไม่มีแล้วก็
นี่แม่นเราเอาแล้วบ่ปูผมยาฟาง
ยาเมียพ่อเป็นคนเก็บไว้ในเกะฮัน
มี พี่เคยไปแต่อัน โตขึ้นรถ
บ่
วันนี้ค่ะ มาให้กำลังใจป้า เดี๋ยวจะต้องไปให้กำลังใจยายสมควรต่อ แล้วก็ที่สำคัญให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ <laughs> ใช่ไหมป้า ให้กำลังใจตัวเองทุกคนคือ
กล้องกล้องขโมยทางกล้องหน้าค่ะ
สงสัย
เอาเสร็จกล้อง
มันย้อนแสง
บอก
มันย้อนแสงมันอยู่มัน
มันโม่อยู่มันโม่อยู่เออเขาต้องเสร็จหน้ากล้อง
เพราะกันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปมากมาย
ถ้าไปอยากกินข้าวน้ำปูก็ไปได้เหรอขึ้นรถได้ไหม แล้วพาปูไปกินข้าว
ไปโลดเจ้าก็ไป
เออจะไปขึ้นรถแล้ว
เจ้าก็ไปโลด
ไปอยู่ห้องกันไล่ไปไล่มากันไปไล่ไปไล่ไปขึ้นรถไปกินข้าว
ไปโลด
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ลุงป้า
วันพ่อเลี้ยงพ่อทั้งพ่อป้าแตนทั้งพ่อลุงพลน่ะ
เราเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า สู้ๆ
ไปแล้ว
เพื่ออนาคตขอ
อ่า
งตัวเราเองด้วยลูก
อืม
ๆ ก็เราก็เป็นกำลังใจให้ได้แค่นี้เนาะ
อันนั่นแหละ
เพราะว่าอนาคตมันเป็นเรื่องของอนาคต
มันยากไม่ได้
เว้าหลายกับบ่ได้
เอาได้ยายห่าง
เออเว้าหลายยายห่าง
เดี๋ยวพาปู่ไปกินข้าวก่อนเพราะว่าวันพ่อ ลุงอ่ะจะไปหาปู่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ฮะ เออเออ
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เนื่องจาก เออไปส่ง
บ๊ายบาย